สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานี เสนอรายการ สืบสานภาษามาลายู
อัสสลามุอะลัยกุม salam bahagia para pendengar sekalian สวัสดีค่ะคุณผู้ฟังขอต้อนรับเข้าสู่รายการสืบสานภาษามลายู สนับสนุนรายการโดยสำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีร่วมกับสถานีวิทยุแห่งนี้กับดิฉันรอฮานีจินาราเป็นผู้ดำเนินรายการ
และดิฉันสุรยาจามจุรีจากฝ่ายส่งเสริมและเผยแพร่สำนักส่งเสริมและการศึกษาต่อเนื่องมอปัตตานีมาร่วมเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆกับคุณผู้ฟังค่ะ
ในปีนี้นะคะรายการของเราจะพาคุณผู้ฟังไปเรียนรู้ภาษามลายูพร้อมๆเรียนรู้โลกมลายูของคนมลายูประมาณสามร้อยล้านคนในประเทศอาเซียนที่เรากำลังจะเข้าสู่ประชาคมอาเซียนในอีกไม่กี่ปีข้างหน้านี้ค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของประเทศอินโดนีเซียนะคะหลังจากที่ประธานาธิบดีอับดุลเราะห์มานผู้นำองค์กรมุสลิมนะดาตุลอุลามาขึ้นมาดำรงตำแหน่งเป็นประธานาธิบดีเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง ก็ปรากฏว่าไม่ประสบความสำเร็จในการบริหารประเทศมากนักและเมื่อเกิดคดีอื้อฉาวเกี่ยวข้องกับการรับเงินจากสุลต่านบรูไนและการยักยอกเงินจากองค์การสำรองอาหารแห่งชาติหรือบูล็อกนะคะประธานาธิบดีอับดุลเราะห์มานก็ถูกสภาอภิปรายไม่ไว้วางใจและถูกสภาที่ปรึกษาประชาชนถอดถอนออกจากตำแหน่งในเดือนกรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และนางเมกาวตีสุกาโนปุตรีได้รับเลือกให้ดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีคนใหม่ของอินโดนีเซียแทนเมื่อ ยี่สิบสาม กรกฎาคมปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ค่ะ
ค่ะสำหรับภาษามลายูวันนี้นะคะก็ขอเสนอคำว่าไว้วางใจนะคะในภาษามลายูก็คือยากินนะคะยากินนี้มีความหมายว่ามั่นใจเชื่อมั่นแน่นอนอีกด้วยนะคะหรือว่าเชื่อถือได้ซึ่งเป็นคำที่ทับศัพท์จากภาษาอาหรับนั่นเองค่ะ
ยากินแปลว่าไว้วางใจมั่นใจเชื่อมั่นแน่นอนเชื่อถือได้ค่ะ
Aku yakin kepadamu. Aku yakin kepadamu แปลว่าฉันมั่นใจในตัวเธอค่ะ
Aku yakin kepadamu แปลว่าฉันมั่นใจในตัวเธอค่ะ
Abdul Rahman tidak dapat keyakinan. Abdul Rahman tidak dapat keyakinan แปลว่าอับดุลเราะห์มานไม่ได้รับความไว้วางใจค่ะ
อับดุลเราะห์มาน tidak dapat keyakinan อับดุลเราะห์มานไม่ได้รับความไว้วางใจค่ะ
Abdul Rahman tidak dapat keyakinan lagi. Keyakinan แปลว่าความไว้วางใจนะคะ Abdul Rahman tidak dapat keyakinan lagi แปลว่าอับดุลเราะห์มานนั้นไม่ได้รับความไว้วางใจอีกต่อไปค่ะ
คุณผู้ฟังคะเราก็ยังคงอยู่ในหัวข้อเกี่ยวกับเรื่องของประวัติศาสตร์ของอินโดนีเซียนะคะเมื่อวันที่ ห้า เมษายน ปี สองพันห้า ห้าร้อยสี่สิบเจ็ด อินโดนีเซียได้จัดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ผลการเลือกตั้งปรากฏว่าพรรคโกลขานะคะนำโดยอักบัรตันจุงได้คะแนนเป็นอันดับหนึ่งโดยได้ที่นั่งในสภาผู้แทนราษฎรจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบแปดที่นั่งจากจำนวนทั้งหมดห้าร้อยห้าสิบที่นั่งส่วนพรรค Indonesian Democratic Party นะคะ พี ดี ไอ พี ของประธานาธิบดีเมกาวตีได้รับคะแนนเป็นอันดับสองได้ที่นั่งหนึ่งร้อยเก้าที่นั่งค่ะ
ค่ะคะแนนนะคะคำว่าคะแนนในภาษามาลายูก็คือ markah markah
Markah แปลว่าคะแนนค่ะ
Parti Golkar dapat markah yang tertinggi sekali. Parti Golkar dapat markah yang tertinggi sekali. แปลว่าพรรคโกลกาได้รับคะแนนที่สูงที่สุดค่ะ
Parti Golkar dapat markah yang tertinggi sekali แปลว่าพรรคโกลคาได้รับคะแนนที่สูงที่สุดค่ะ
Parti Golkar dapat markah. Parti Golkar dapat markah แปลว่าพรรคโกลกาได้รับคะแนน
Parti Golkar dapat markah แปลว่าพรรคโกลกาได้รับคะแนนค่ะ
Yang tertinggi sekali ที่สูงที่สุด
Parti Golkar dapat markah yang tertinggi sekali แปลว่าพรรคโกลกาได้รับคะแนนที่สูงที่สุดค่ะ
Markah แปลว่าคะแนน Parti Golkar แปลว่าพรรคโกลกา Tertinggi sekali แปลว่าสูงที่สุดค่ะ
คุณผู้ฟังคะวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะคะอย่าลืมติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้เวลาเดียวกันนี้วันนี้นั้นสวัสดีค่ะ
Selamat tinggal, sekian, terima kasih.
คุณผู้ฟังสามารถติดตามรับฟังรายการสืบสานภาษามลายูได้ใหม่ในเวลาเดียวกันนี้ และติดตามรับฟังรายการย้อนหลังได้ที่ เอช ที ที พี โคลอน สแลช สแลช exten dot pn dot psu dot ac dot th.